สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นเก้าอี้บาร์นะคะ ซึ่งเอาใจคนสายดื่มหรือว่าหาเป็นเก้าอี้สวยๆนะคะ เอาไว้ตั้งกับตัวโต๊ะบาร์อะไรแบบนี้เนาะเคาน์เตอร์บาร์เนาะซึ่งแต่ละแบบนะคะก็จะมีดีไซน์แตกต่างกันไปนะคะ มีแบบ luxury สุดๆนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบดีไซน์เท่ๆก็มี จะมีแบบไหนกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยรุ่นที่พลอยจะแนะนำต่อไปนี้ 3 รุ่นนะคะ จะเป็นขาสีทองนะคะ ดูสวย luxury มากๆเลย รุ่นแรกนะคะ ชื่อรุ่นว่าเดลล่าค่ะ รุ่นนี้จะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 51 เซน ความลึกที่นั่งอยู่ที่ 49 เซน ความสูงอยู่ที่ 78-98 เซน เก้าอี้นะคะจะเป็นโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้ามีให้เลือกถึง 2 สี ขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษ แข็งแรงนะคะ ชุบด้วยโครเมียมนะคะ ดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกค่ะ รุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง 3,900 บาทเท่านั้น ถัดมานะคะกับชื่อรุ่นว่าฮาวินค่ะ รุ่นนี้จะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 46 เซน ความลึกที่นั่ง 50 เซน ความสูงอยู่ที่ 87-107 เซนค่ะ เบาะเนี่ยหุ้มด้วยผ้าทำความสะอาดง่ายนะคะ ดีไซน์ทันสมัยดูโดดเด่น ขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษ แข็งแรงนะคะ ชุบด้วยโครเมียม ดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกเช่นเดียวกัน รุ่นนี้มาในราคาเพียง 3,900 บาทเท่านั้น ถัดมานะคะกับขาสีทองนะคะ คือชื่อรุ่นว่าเมอร์ลินค่ะ รุ่นนี้ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 47 เซน ลึก 53 เซน ความสูงอยู่ที่ 97 ถึง 118 เซน เป็นเก้าอี้บาร์โครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าสีเหลืองนะคะ ดีไซน์สวยมากๆ ขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษเช่นเดียวกัน แข็งแรงนะคะ ชุบด้วยโครเมียมที่ดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกค่ะ รุ่นนี้มาในราคาเพียง 3,590 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้ที่ขาเป็นสีเงินดูเงางามดูโมเดิร์นนะคะ รุ่นนี้รุ่นแรกค่ะกับชื่อรุ่นว่า Citra 2 รุ่นนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 38 เซน ความลึก 40 เซน ความสูงอยู่ที่ 63-84 เซน เป็นเก้าอี้โครงเหล็ก เบาะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ทำความสะอาดง่าย ขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษนะคะ แข็งแรง ชุบโครเมียมดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นถัดมานะคะ รุ่นนี้เป็นเก้าอี้บาร์โครงเหล็กหุ้มด้วยหนังสีดำ กับชื่อรุ่นว่าฟินโลค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 47 เซน ความลึก 50 เซน ความสูง 59-107 เซน เบาะหุ้มด้วยหนังสีดำทำความสะอาดง่ายนะคะ ดีไซน์โดดเด่นดูทันสมัย ตกแต่งด้วยลายไม้ด้านหน้าดูโมเดิร์น ขาทำจากเหล็กชนิดพิเศษนะคะ ดูแข็งแรง ชุบด้วยโครเมียมดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก และรุ่นนี้มาในราคาเพียง 3,590 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะสำหรับรุ่นขาสีเงินนะคะ คือชื่อรุ่นว่า Marble ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเก้าอี้บาร์ตัวเบาะเนี่ยเป็นลายหอยนะคะ ออกแบบคล้ายๆลายหอยเลย หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 47 เซน ความลึก 50 เซน แล้วก็ความสูงของเก้าอี้เนี่ยอยู่ที่ 92 ถึง 114 เซน เป็นเก้าอี้บาร์โครงเหล็กนะคะ หุ้มด้วยผ้าสีเทา ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวดีไซน์ดูโดดเด่นสุดๆ ซึ่งขาเนี่ยก็ทำจากเหล็กชนิดพิเศษนะคะ ที่แข็งแรง ชุบด้วยโครเมียมดูเงางาม สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก และมาในราคาเพียง 2,890 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นก็ดูสวยโดดเด่นแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบแบบไหนว่าจะเป็นขาสีทองหรือว่าจะเป็นขาสีเงิน ก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์ขึ้นต้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของน้องแอดมินที่ขึ้นอยู่นี้ได้ค่ะ ซึ่งทางร้านของเรานะคะ มีบริการจัดส่งทุกวันนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านนะคะ ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ และร้านของเราก็มีหน้าร้านด้วยนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเอง ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ของทางร้านเนี่ยมีหน้าร้านนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านเปิดบริการเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ยังไงวันนี้พลอยต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆ แล้วก็สินค้าดีๆ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเผื่ออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวพลอยจะมาไล่ตอบให้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย